สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาเที่ยวเมืองดัดบาจ้า เปรียบบ้านเราก็คือตำบลแหละเนาะพี่น้อง ตำบล บ้านเขามีแต่บ่มีตึกเดะพี่น้อง มีแต่บ้านชั้นเดียวเนาะ แต่บ้านน่าอยู่เดะพี่น้อง น่าอยู่ สวยงาม มื้อนี้เป็น บ่แม่นวันหยุดเนาะ มันก็บ่ค่อยหลาย คนบ่ค่อยหลาย แต่ว่ารถหลายเป็นตาหน่ายพี่น้อง เพราะเขาจอดมาเฮ็ดงานกัน เห็นบ่ นี่คือเมืองดันบ้าว่าซั้นเขาว่า แต่เขาเอิ้น town เนาะ Town อืม เห็นบ่พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็เป็นหม้องแหล่งชอปปิง เข้าไปทางในอะเนาะ ก็เป็นหม้องชอปปิง หม้องกินกาแฟ ร้านอาหาร ร้านขนมปัง ร้านอิหยังต่างต่างเนาะ เขาปล่อยเป็นธรรมชาติแหมจ้า เบิ่ง อันนี้คือเมืองดันบาเนาะ เลยไปอีกก็เป็นยาหลิ่งอ่าว โอ๊ย เป็น เออ เลยไปก็สิเป็นยาหลิ่งอ่าวหม้องตัวข้อยอยู่เนาะ อันนี้เข้ามาคล้ายคล้ายว่าตำบลเนาะ บ้านเราเนาะ ตำบลจั่งซี้เนาะ ตำบลแล้วก็ไปอำเภอ สวยงามจ้าพี่น้อง ก็ให้เบิ่งเบิ่งเนาะ แชร์กันจ้า